สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาไปดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับ ที่ดินตรงนี้ตั้งอยู่บ้านสันมะแฟนนะครับเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ ตรงถนน พหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับ พอมาเจอตรง บ้านป่าลวกใต้นะครับหมู่เก้านะครับให้เข้าตรงนี้เลยนะครับ ก็ทางนี้ก็เข้าตัวเมืองเชียงรายนะครับ ก็จะเข้าจากถนนพหลโยธินตรงนี้นะครับเข้าไปอีกสักประมาณสัก อ่าเนี่ยครับตามที่ขึ้นหน้าจอนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นู่นเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูที่ดินพร้อมบ้านนะครับบ้านตรงนี้เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนกับครึ่งไม้นะครับน้ำประปาไฟฟ้าครบ อยู่ในชุมชนนะครับตั้งอยู่บ้านสันมะแฟนตำบลธารทอง อำเภอพานจังหวัดเชียงราย ที่ตรงนี้นะครับตั้งห่างจากสนามบินสามสิบหกกิโล เซ็นทรัลยี่สิบเจ็ดโลวัดร่องขุนยี่สิบเจ็ดโล สิงห์ปาร์คยี่สิบสามกิโลน้ำตกขุนกรสามสิบโลโรงพยาบาลแม่ลาวสิบโล ปากทางแม่สลวย ห้าจุดห้า โลถนนพหลโยธินที่ผมเข้ามาเมื่อกี้นะครับห้าอ่าเพียงแค่ สามจุดแปด กิโล ตลาดสดแม่ลาวนะครับ สามจุดหก กิโลนะครับ น้ำประปาเข้าตรงด้านนี้นะครับ อ่ารั้วล้อมให้แล้วทั้งหมดนะครับไฟฟ้ายังใช้ได้อยู่นะครับก็คือไฟฟ้ายังไม่โดนตัดนะครับ นี่ครับ มีไฟทางอยู่ด้านหน้านะครับ ล้อมรั้วให้แล้วทั้งหมดนะครับตรงนี้ เป็นบ้านสองชั้นมีโรงจอดรถนะครับจอดสามารถจอดรถได้ถึงหนึ่ง สอง สาม สี่คันเลยนะครับ มีโรงจอดรถให้เรียบร้อยแล้วก็มีตรงด้านหน้านะครับมีให้พร้อมทั้งหมดนะครับ ไฟไม่โดนตัด ก็คือห้องเยอะมากนะครับที่นี่ แล้วก็มีที่ปลูกผักอยู่ตรงนี้อีกนะครับ น้ำประปามาถึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถนะครับตรงนี้จอดรถสามารถจอดรถได้ถึง สามถึงสี่ คันได้เลยนะครับ ห้องด้านล่างจะมีสองห้องนะครับด้านบนก็อีกสองห้องเป็นสี่ห้องนะครับ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะครับ มีห้องครัวด้านนอกอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆด้านนอกก่อนนะครับ ตรงด้านหลังนะครับหลังพื้นที่ก็จะมีพื้นที่เหลืออีก เยอะเลยนะครับ เอาไว้ปลูกผัก เอาไว้ปลูกผักปลูกผลไม้ได้อยู่อีกนะครับ ตรงด้านหลังก็เป็นพื้นที่ถนนนะครับ ก็คือติดถนนทั้งหมดสองด้านเลยนะครับ นี่ครับ ตรงด้านหลังนะครับ จะเป็นถนนนะครับ แล้วก็มีคลองชลประทานอยู่ด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็มีต้นฝรั่งนะครับ พื้นที่หลังบ้านนะครับ กว้างเลยนะครับ เอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัว ได้สบายนะครับ ตรงนี้เหมือนเขาเจาะบาดาลทิ้งไว้นะครับ ตรงนี้ นี่ครับ เจาะบาดาลทิ้งไว้นะครับ ก็คือสามารถสูบน้ำตรงนี้ได้เลยนะครับ มีน้ำบาดาลให้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เอาไว้ปุ๋ยนะครับ เห็นแกเก็บปุ๋ยไว้อยู่นะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นปุ๋ยคอกแกทิ้ง เจ้าของเก่าเขาเอาทิ้งไว้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นห้องครัวด้านนอกนะครับ ตรงนี้เขาก็ทำปูกระเบื้องนะครับ แล้วก็ตีเพดานให้แล้วเรียบร้อยนะครับ เพดานก็ทำไว้อย่างสวยเลยนะครับ กับตรง ซิงค์ล้างจานนะครับ ตรงนี้ก็ทำไว้อย่างสวยเลยนะครับ ปูกระเบื้องให้แล้ว ไฟตรงนี้ก็ เปิดติดหมดนะครับ ตรงด้านล่างเขาก็ใส่กรง กรงเหล็กให้แล้วนะครับ ก็คือด้านบนจะมีหนึ่งห้องน้ำ ด้านล่างก็มีอีกหนึ่งห้องน้ำนะครับ ก็คือทั้งหมดจะมีอยู่สองห้องน้ำ พื้นด้านล่างจะเป็นพื้นไม้นะครับ เออ เมื่อกี้ผม ลืมถ่ายตรงนี้ มีออดด้วยนะครับนี่ครับ กลิ่งนะครับ แต่มันน่าจะเสียนะครับ กดไม่ดัง เข้ามาห้องแรกนะครับ ห้องนี้จะเป็นห้อง ห้องนอนนะครับ ขนาดก็คือ กว้างมากนะครับ ประมาณสองเมตรห้าสิบคูณ ห้าเมตรได้เลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับ น่าจะสามคูณ สามคูณหกได้เลยนะครับ ตีเพดานให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่สองนะครับ ขนาดเท่ากันเลยนะครับ ตีเพดานให้เรียบร้อย แต่ห้องนี้ไม่ได้ปูกระเบื้องนะครับ อ่า หน้าต่างเป็นอลูมิเนียม เบเกอร์ของตัวบ้านจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ ก็คือทั้งหมดน่าจะมีอยู่ห้าห้องนะครับ แล้วก็ห้องนี้จะเป็นห้องน้ำ อีกห้องหนึ่งนะครับ ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำด้านล่างนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีลานเอาไว้กินข้าวได้นะครับ ตรงนี้ ส่วนตรงด้านบนนะครับ ด้านบนเข้ามาห้องแรกนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ ห้องครัวตรงนี้ก็ อืม ทำซิงค์ล้างจานแล้วก็ตู้เก็บของไว้แล้วนะครับ อยู่ตรงนี้ก็จะเห็นวิวนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางทิศใต้นะครับ ด้านหน้าจะหันไปทางทิศเหนือนะครับ ตรงนี้ตีเพดานให้แล้วเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตัวบ้านนะครับ มันจะมีข้อติ จะมีติอยู่จุดเดียวนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ มันจะมีร้าวนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ไม่ได้มีผลกระทบกับตัวบ้านนะครับ มันร้าวแค่ด้านบนนะครับ ข้างบนฝ้าเฉยๆนะครับ แล้วก็ตรงนี้ตีเพดานให้แล้วนะครับ เป็นห้องน้ำด้านบนนะครับ เป็นส้วมนั่งยองนะครับ ส่วนออกมาอีกนิดนะครับ ตรงนี้จะเป็นลานนะครับ เอาไว้นั่งจิบกาแฟยามเช้านะครับ ตีเพดานให้แล้วเรียบร้อยทั้งหมดนะครับ มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ อยู่ด้านหลัง เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนตรงนี้มันจะเป็นพื้นไม้นะครับ แต่ตอนนี้เขาเอากระเบื้องยางนะครับ มาปูให้แล้วทั้งหมดนะครับ อ่าไม่หมดนะครับ แค่ด้านนอกนะครับ ส่วนด้านในก็ยังเป็นพื้นไม้อยู่นะครับ ไม้ตรงนี้ไม่มีปลวกเลยนะครับ ก็คือไม้ยังหนาแน่นอยู่นะครับ ตีเพดานให้แล้วทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระเบื้องยางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะครับ สรุปก็มีทั้งหมดน่าจะหกห้องได้นะครับ ตีเพดานให้แล้วทั้งหมดด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนในตัวห้องด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีอีกสองห้องนอนนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสองเมตร อ่า สองเมตร สามเมตรคูณสี่เมตรประมาณนี้นะครับ ตีเพดานให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ด้านบนขนาดห้องจะเท่ากันเลยนะครับ สองห้องนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ อ่า เขาเจ้าของเขาฝากขายนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ราคานี้เขาบอกขอค่าโอน คนละครึ่งนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ก็คือ ได้ทั้งที่และ ทั้งบ้านด้วยนะครับ ราคานี้หายากเลยนะครับ ถ้าใครคิดจะสร้างบ้านนะครับ ซื้อแบบนี้นะครับ คุ้มกว่าเยอะเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลอง เข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เลขที่โฉนดนะครับ สี่สี่เก้าสามแปด หน้าสำรวจ หนึ่งสามศูนย์สาม เลขที่ดิน ห้าห้าหก นะครับ อ่า หนึ่งงาน หกสิบเก้า ตารางวานะครับ ห้าร้อยห้าสิบ บาท ต่อตารางวาคือราคาประเมินนะครับ ติดถนนทั้งหมด สอง ด้านเลยนะครับ ล้อมรั้วให้แล้วทั้งหมด แล้วก็ขนาดพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับ กว้างและยาวนะครับ ด้านหลังจะกว้างอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เมตรกว่าๆ ด้านหน้าจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ เมตรกว่าๆนะครับ บ้านตรงนี้ หมู่ที่เก้านะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาจากถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับ อ่า สาม กิโลกว่าๆนะครับ สามจุดแปด โลนะครับ เนี่ยครับ ที่ดินจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถนนพหลโยธินก็จะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ห่างกันสามโลกว่าเองนะครับ ตัวเมืองแค่ยี่สิบเจ็ดกิโลเองนะครับก็ขับรถไปในตัวเมืองก็ ยี่สิบกว่านาทีนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับผมว่าหลังนี้คุ้มมากนะครับ ประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้เดี๋ยวไงผมจะปักหมุดและพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับโอเคก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ